ความรู้เรื่องชนิดผ้าก็คือเป็นศูนย์เหมือนกัน ต้องไปเดินจับเดินดูผ้าแบบทุกวันทุกวันตามแหล่งต่างๆ ว่าเราแบบโอเคกับเนื้อผ้าชนิดไหน แล้วก็รวมไปถึงแบบต้นทุนด้วย เพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีbudget ในการทำธุรกิจแบบเยอะขนาดนั้น เราต้องคิดทุกบาทเลย ก็ไอนะคะ ตอนนี้ทำแบรนด์เสื้อผ้าชื่อว่า Beautique แล้วก็รับผลิตเสื้อผ้าด้วยค่ะ ตอนแรกกำลังจะเรียนจบแล้วรู้สึกว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้า แต่ว่ามีปัญหากับเสื้อผ้าในตลาด บางทีมันไม่ตรงไซส์เราแบบหาใส่ยาก เพราะเราแบบตัวเล็กมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากทำแบรนด์เสื้อผ้า ตอนเริ่มต้นคือไอต้องเริ่มแบบหาช่างเองก่อน คือเราไม่มีconnection เลยแบบว่า เราก็search เอาว่าแบบมีที่ไหนรับผลิตเสื้อผ้าบ้าง เราก็เข้าไปคุยกับเขา เราก็ต้องไปเดินดูเลือกชนิดผ้าด้วยตัวเอง ซึ่งความรู้เรื่องชนิดผ้าก็คือเป็นศูนย์เหมือนกัน ต้องไปเดินจับเดินดูผ้าแบบทุกวันทุกวันตามแหล่งต่างๆ ว่าเราแบบโอเคกับเนื้อผ้าชนิดไหน แล้วก็รวมไปถึงแบบต้นทุนด้วย เพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีbudget ในการทำธุรกิจแบบเยอะขนาดนั้น เราต้องคิดทุกบาทเลยว่าเราจะใช้กับอะไร แล้วพอทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็เริ่มมีคนที่แบบสนใจ ที่ก็เริ่มเข้ามาถามว่ารับผลิตด้วยไหมแบบอยากทำแบรนด์เสื้อผ้าเหมือนกันอะไรเงี้ยพอเราเริ่มมีความรู้มาถึงจุดหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค มาทำโรงงานรับผลิตเสื้อผ้าด้วยค่ะ